สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้ได้หยังมาสู่กินวัดตีอันฝนตกจ้าพี่น้องไปใส่บ่ได้เนาะอันกินแนวง่ายๆเลยต้มก๋วยจั๊บจ้าพี่น้องอันก๋วยจั๊บอุบลจ้าอันพ่อกับแม่อันปู่กับย่าแม่จ้าพี่น้องพ่อกับแม่แฟนน่ะเพิ่นส่งเส้นเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็เครื่องมาให้จ้าพี่น้องก็เลยโอ้อันฝนตกออกไปใส่บ่ได้มาก็เลยอัน เฮ็ดก๋วยจั๊บกินนี่ล่ะจ้าพี่น้องง่ายดีเนาะจ้าอันแซ่บๆอาหารบ้านๆแซ่บๆล่ะจ้าพี่น้อง อันวิธีคนอ้วนคือเก่าล่ะค่ะกินของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานค่ะพี่น้องมะม่วงแซ่บๆยั่วๆจ้านี่อันบักม่วงน้ำดอกไม้จ้าพี่น้องมามามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกออกไปใส่บ่ได้กินนี่ล่ะจ้าพี่น้องง่ายดี แซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้องกินต้มแล้วว่าหั่นกะอันทายโลดจ้ะกินฮ้อนๆแซ่บ อืม แซ่บๆอันกินเผ็ดเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยอันปรุงเผ็ดแหน่จักหน่อย อันก๋วยจั๊บใส่อันซี่โครงหมูแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บ ใส่หมูยอจ้ะอันแม่เพิ่นส่งอัน เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็เครื่องเครื่องต้มมันน่ะแม่จ้ะพี่น้องแล้วก็อันหมูยอจ้ะครบเลย ครบรสชาติเลยจ้ะพี่น้องเขาเจ้าส่งอันเพิ่นส่งมาให้กิน ส่งมาให้กิน ใส่ซี่โครงหมู อืม ให้กระดูกน้ำ อยู่อันอุบลเนี่ยขึ้นชื่อเลยเนาะจ้ะพี่น้องก๋วยจั๊บแซ่บ ก๋วยจั๊บอุบลน่ะ อันนี้เส้นเส้นเหนียวดีๆจ้ะพี่น้องเส้นเหนียวหนึบดีๆ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าใส่พริกหลายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคนมักกินเผ็ด ฝนตกจ้าพี่น้อง ออกไปใส่มาใส่บ่ได้กินแนวง่ายๆแหละเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บ หมูยอกับแซ่บได้จ้ะพี่น้อง หมูยออุบล อืม ต้มใส่อันซี่โครงหมูอันใส่กระดูกอ่อนน่ะแม่จ้ะพี่น้องนี่ อืม แผ่นกระดูก มาจ้ะพี่น้อง คนไหนบ้านได้กินข้าวมากินก๋วยจับน้ำนาเด้อจ้า แซ่บๆ ก๋วยจับใส่ ซี่โครงหมูแซ่บจ้าใส่หมูยอ อันแม่เพิ่นส่งไอ้ บักม่วงม่วงมาให้จ้าพี่น้องม่วงอันม่วงอย่างคือม่วงม่วงใบเข่านะแม่จ้าพี่น้อง มาให้กินแล้วก็บักม่วงกวนจ้าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแซ่บ อันบักม่วงกวนเนี่ยทุกปีเพิ่นก็ส่งมาให้กินจ้าพี่น้องบ่บ่อันบ่เคยได้ซื้อกินดอกจ้า อยู่น้ำตลาดจะขายเต็มอยู่บักม่วงกวน ฝนตกกินแนวง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง ครับครับ ใส่พริกหลายก็เผ็ดแล้วล่ะ อืม อืม ม่วงหวานหวาน เห็นกระดูกแซ่บๆ เผ็ด อันนี้บักม่วง หวานๆจ้าพี่น้อง แช่เย็น ปาดแล้วแช่เย็นไว้นี่หวานๆนะจ้าพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ หวาน แห้งแช่เย็นแห้งหวาน อืม แซ่บแซ่บ ก๋วยจั๊บกินบ่หมด ปรุงเผ็ดหลายจ้าพี่น้อง อยู่ข้างนอกมันออกสีแดงเลยเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งในกล่องมันสิออกสีจืดในจังน้อยนะจ้ะ อันก๋วยจั๊บกับฮ้อนๆบัดนี้ปรุงเผ็ดอีกบัดนี้ อืม ครับ เย็นๆหวานๆ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆละค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายมาชวนกินอันก๋วยจั๊บนะจ้ะในมื้อที่ฝนตกออกไปใส่มาใส่ยาก คือพ่อว่าเออแม่เพิ่นส่งอันก๋วยจั๊บอันเส้นก๋วยจั๊บกับเครื่องมาไว้อยู่เจ้าของก็มีพวกหมูที่ยังติดตู้เย็นไว้อยู่จ้ะพี่น้องก็เลย นี่แหละเฮ็ดกินนี่ละจ้ะเฮ็ดก๋วยจั๊บอุบลนี่แหละแซ่บๆยั่วๆน้ำกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องฝากไว้แค่นี้ละเด้อจ้ารอติดตามเนาะค่ะว่าคลิปหน้าสิได้หยังมาส่วนพ่อแม่พี่น้องกินจ้าฝากติดตามช่องนานาชวนชิมแน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ